แย่แล้วฉันจะไปสัมภาษณ์งานแต่ดันลืมเปลี่ยนรองเท้ามาทำยังไงดีเนี่ย
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุด
มองอะไรของคุณไม่เคยเห็นผู้หญิงสวยเลยไง
เปล่าอ่ะคุณเห็นเด็กตัวเล็กๆวิ่งผ่านไปแถวนี้บ้างไหม
แถวนี้ก็ไม่มีใครนะนอกจากฉันอะอย่างฉันนี่ถือว่าเป็นเด็กตัวเล็กๆปะล่ะ
อาการหนักนะเราอ่ะ
เฮ้ย เป็นไงบ้าง
หาไม่เจอเลยครับท่าน
แกนี่มันเลี้ยงเสียข้าวสุกจริง แค่เด็กคนเดียวอะ ไปตามหาให้เจอ ถ้าไม่เจอ แกไม่ต้องกลับมา
น้องบ้านอยู่ไหนอะเดี๋ยวพี่เรียกแท็กซี่ไปส่งให้ งั้นไม่ต้องบอกพี่ก็ได้เดี๋ยวพี่ให้เงินไปขึ้น เอ้า กระเป๋าขาด งั้นเอางี้เดี๋ยวรอพี่ได้งานก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปส่งเราที่บ้าน โห บริษัทใหญ่ใช้ได้เลยนะเนี่ย หรูมาก น่าเชื่อถือดีนะเนี่ย งั้นเดี๋ยวน้องนั่งรอพี่ที่โซฟาก่อนนะ เดี๋ยวพี่ต้องรีบไปสัมภาษณ์งานก่อนอะ
ไม่เคยคิดเลยนะเนี่ยว่าจะมีคนใส่รองเท้าแตะเน่าๆมาสัมภาษณ์งานอะ คนสมัยนี้มันถึงขั้นนี้แล้วเหรอ
ฉันอาจจะต้องคิดทางเอาตัวรอดแล้วแหละไม่งั้นสัมภาษณ์งานไม่ผ่านแน่ เป็นไงบ้างแค่นี้ก็ไม่มีกลิ่นแล้ว ฝากหน่อย
เดี๋ยวก่อนครับพี่
มีอะไรเหรอ
พี่ดูที่พื้นสิ
เออช่างมันเถอะงั้น น้องเอารองเท้าไปทิ้งให้พี่ด้วยนะ เราก็ช่วยหารองเท้าใหม่ให้พี่หน่อยนะ
ผู้หญิงนี่มันยุ่งจริงๆเลย
คนต่อไปเชิญ
สวัสดีค่ะฉันชื่อยาหยี เป็นนักศึกษาจบใหม่เข้างานมาแล้ว3ที่ค่ะ แต่ไม่ทันเริ่มงานบริษัทก็เจ๊งไปหมดอะค่ะ ก็เลยยังไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่อะค่ะแต่หนูก็อยากได้บริษัทดีๆและหนูจะอยู่ยาวๆนะคะ
เด็กจบใหม่เหรอ แถมยังไม่มีประสบการณ์อีก อย่างนี้ก็เข้าทางฉันนะสิ
อืม
อยากมาทำงานบริษัทฉันอะมันไม่ยากหรอกนะ แต่ก่อนที่จะเข้าทำงานเนี่ย มันก็ต้องมีเงินประกันนิดๆหน่อยๆอะนะ สัก10,000โอเคไหม
เออ ได้ค่ะไม่มีปัญหา แล้วจะให้หนูโอนได้ที่ไหนล่ะคะ
นี่เราบอกน้อยไปหรือเปล่า นี่เลย สแกนได้ตรงนี้เลย โอเค เดี๋ยวฉันไปเอาเอกสารมาให้เธอเซ็นเพื่อเป็นพนักงานของเรา
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
พี่ครับ นี่รองเท้าครับ
ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรครับ
เอ้าเดี๋ยวคนหายไปไหนกันหมดเนี่ย
พอดีบริษัทผมเกิดเรื่องนิดหน่อยอ่ะ เดี๋ยวกลับมาเราค่อยมาคุยกันต่อนะ
ยังมีหน้าจะคุยอีกเหรอ บริษัทแกโดนสั่งปิดแล้วไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เดี๋ยวก่อนครับคุณตำรวจ ฟังผมอธิบายก่อน
มีอะไรก็ไปคุยที่ศาลแล้วกัน ขอบคุณน้องมากเลยนะครับ ที่แจ้งเบาะแสพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้พี่รู้ ถึงจับตัวได้คาหนังคาเขาแบบเนี้ย ไป
ฟังผมพูดก่อนครับ ฟังผมพูดก่อน
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ
ก็ตอนหารองเท้าให้พี่ ผมเพิ่งรู้ว่าที่นี่คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์
หรอแย่แล้วเงิน10,000ของฉันทำไมมันซวยขนาดนี้เนี่ย
พี่นี่ดวงซวยจริงๆเลย
พี่ก็ว่างั้นแหละ
งั้นเดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวพี่เองครับ
เป็นเด็กเป็นเล็กจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงข้าวพี่ล่ะ
ผมเป็นเด็กดวงดีนะพี่ นี่ไงมีคนทำเงินตก1,000 บาท
โหเด็กนี่ทำบุญมาด้วยอะไรวะเนี่ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ปะพี่เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
ทำไมฉันไม่ดวงดีแบบนี้บ้างเนี่ยทำไมพี่ซวยขนาดนี้เนี่ยงานก็ไม่ได้ยังต้องมาเสียเงินอีกตั้ง10,000
เอาน่ะพี่เดี๋ยวดวงพี่ก็ดีขึ้นเองแหละ
แล้วเมื่อไหร่ล่ะ
นี่ไงผมเลี้ยงมาม่าพี่แล้ว
ขอบใจนะทำไมไม่มีเครื่องปรุงอีกเนี่ยแถมยังไม่มีช้อนด้วยฉันนี่มันซวยจริงๆเลยโหนี่เรามันเป็นเด็กโชคดีจริงๆนะเนี่ย
อ่ะพี่ผมแบ่งให้ผมได้2 ชุด
ถ้าพี่ดวงดีได้สักครึ่งหนึ่งของเรานะก็คงดีอ่ะพี่คงได้งานดีๆทำแล้วอ่ะ
งั้นไปทำงานกับผมไหมล่ะ เป็นคนดูแลผมนะ เงินเดือนสูงด้วยนะ
เราเป็นเด็กจะเอาเงินที่ไหนมาจ้างพี่ล่ะจะบอกให้นะถ้าเงินเดือนไม่ถึง30,000อ่ะพี่ไม่ทำหรอก
หนูครับ เราต้องกลับบ้านกันแล้วนะครับ
อะไรนะคุณหนูเหรอ
ได้สิ 30,000 เอง เอาเบอร์ให้บริการผมเลย เดี๋ยวผมจะติดต่อไปนะ
หรือว่าช่วงนี้ดาวราหูย้ายความโชคดีเริ่มเข้ามาแล้วในที่สุดฉันก็ได้งานทำดีๆสักที